สวัสดีค่ะ ลายมือทำนายชีวิตกับ Sudaratn Lee มาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง เส้นที่บอกว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่ เวลารักใครแล้วรักจริงรักเดียวใจเดียวไม่เปลี่ยนแปลง เส้นนั้นจะมีลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เขียนเส้นเส้นหลักก่อนนะคะ เส้นหลักคืออันนี้ เป็นเส้นชีวิตหมึกไม่ค่อยดำเดี๋ยว อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเส้นชีวิตนะคะ อันนี้เป็นเส้นสมอง แล้วเส้นความรักที่พูดถึงตะกี้นะคะก็คือเส้นใจ เรามารู้ความหมายของเส้นใจก่อนนะคะเส้นใจเนี่ยจะหมายถึงความรักแล้วก็การเงินค่ะ ความรักแล้วก็การเงินเนี่ยจะหมายถึงอุปนิสัยของเจ้าของมือว่าเจ้าของมือเป็นคนที่รักใครรักจริงไหมเป็นคนรักเดียวใจเดียวหรือว่าโง่ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือฉลาดในเรื่องความรัก หรือว่าเป็นคนที่มีความรักหลายใจอันนี้คือความหมายของเส้นใจนะคะแล้วถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ย ก็จะหมายถึงว่าเจ้าของมือเป็นคนที่ ขยันขันแข็ง ในการทำงานไหมมีความเพียรพยายามที่จะทำงาน หรือว่าเป็นคนขี้เกียจ ไม่ค่อยขยันทำมาหากิน จะเป็นความหมายของเส้นใจเส้นใจจะหมายถึงการเงินแล้วก็การงานเอ๊ะไม่ขอโทษค่ะเส้นใจจะหมายถึงความรักแล้วก็การงานนะคะ ตอนนี้เรารู้ถึงความหมายของเส้นใจแล้วนะคะ เส้นใจที่พูดถึงว่าเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้นเส้นนะคะเส้นใจต้นเส้นอยู่ริมมือตรงนิ้วก้อยนะคะ จะเป็นเส้นที่ยาว แล้วไม่ไม่ไม่เป็นเส้นตรงนะคะจะโค้งนิดนึง แล้วจะมาหยุดอยู่ที่เนินอารมณ์เอาไว้เราค่อยมาดูกันนะคะว่าเนินอารมณ์จะหมายถึงอะไรเดี๋ยววันนี้เรามาดูเส้นใจกันก่อน เส้นใจความหมายก็บอกไปเมื่อตะกี้นี้แล้วนะคะ แต่เส้นนี้เนี่ยเส้นใจที่ยาวจะหมายถึงว่าเจ้าของมือเป็นคนที่ มีความรักที่ยาวคือรักใครรักจริงรักเดียวใจเดียว แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงด้วยรักตลอดไป แล้ว เส้นเส้นนี้นะคะบอกว่า ถ้าเส้นอื่น เป็นเส้นที่ดีเส้นอื่นก็หมายถึงว่าเส้นชีวิตก็ดีเส้นสมองก็ดีด้วย จะหมายถึงว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะที่ดีด้วย เป็นคนรักใครรักจริงแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวยด้วยด้วยทรัพย์สินแล้วก็เงินทองที่ดินอะไรเยอะแยะเลยนะคะเป็นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวย แล้วคนที่แต่เขาก็มีข้อเสียนะคะ ข้อเสียของเขาก็คือเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่มองการไกลด้วย แล้วก็ เป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่น เพราะว่าเป็นคนที่มองรอบคอบรอบด้านเวลารักใครแล้วก็จะแบบ คล้ายๆแบบเหมือนกับสร้างกรอบให้กับคู่ของตัวเอง แต่เส้นนี้จริงๆเขาก็ข้อดีเขาก็เยอะกว่าข้อเสียนะคะ ถ้าคนคนที่เป็นคู่เนี่ยรับ และเข้าใจว่าเออที่เขาหึงหวงหรือที่เขาสร้างกรอบให้เราเพราะว่าเขามีความห่วงใยเราเนี่ย ถ้าเข้าใจตรงจุดนี้เนี่ย ชีวิตคู่ของของ ของเจ้าของมือเนี่ยกับคู่เนี่ยก็จะมีความสุขนะคะ เพราะว่าคนสมัยนี้เนี่ย จะหาที่แบบจะรักใครรักจริงรักเดียวใจเดียวเนี่ยก็น้อยอยู่และแถมถ้าเส้นอื่นๆดีด้วยเนี่ยเขาก็จะมีฐานะที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วยก็ถือว่าข้อดีของเขาเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะคะ เส้นนี้ก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ เส้นนี้ก็มี ความหมายเท่านี้นะคะ ทุกคนลองเอาไปเปรียบเทียบกับ ลายมือตัวเองดูหรือ ลองเปรียบเทียบกับคู่ของตัวเองดูนะคะว่า คู่ของเรานั้นน่ะมีเส้นลักษณะนี้ไหมถ้าเป็นเส้นที่ยาวก็จะรักเรารักเดียวใจเดียวกับเรา ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีถ้าคุณ ได้คู่ที่มีเส้นใจที่ยาวนะคะเขาจะไม่นอกใจคุณเลย นะคะเส้นนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะคะถ้าทุกคนชอบคลิปที่ทำมาช่วยกดติดตามด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปหน้าต่อไปจะทำเส้นอะไร อ่าอย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ